กตตรจังหวัด ปทุมธานี ท่านกตรสภ เมืองปทุมธานี ท่านผู้กำกับการพระรองกับการ เพื่อนข้าราชการตำรวจที่รักทุกท่านครับ วันนี้นะผู้การ ได้นำท่านกตตรจังหวัดและ นะผู้ที่เกี่ยวข้องทางกตตรของนะสภเมืองปทุมธานีเอง นะครับนำนะครับอาหารก็คือถุงยังชีพ นะที่จะมี ประกอบไปด้วยข้าวสารอาหารแห้ง นะครับ มานะดำเนินการตามนโยบายของท่านผบตร นะก็คือนโยบายการขอบคุณ นะตำรวจที่ทำหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์ นะเป็นการขอบคุณพวกเรา นะครับที่ได้เหนื่อยยากกันมาในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ท่านผบตรฝากความห่วงใยและฝากความขอบคุณมาว่า ในสิ่งที่พวกเราได้ทำไป แม้ว่าจะไม่มีใครเห็น นะครับเราเป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้จังหวัดสิงห์บุรีชัยนาทและอ่างทองไม่มีผู้ป่วยโควิด เพราะว่าต้องผ่านด่านเราแล้วจะผ่านจุดคัดกรอง นะไม่ว่าในจังหวัดข้างเคียงต่างๆนะครับที่ไม่มีการแพร่ระบาด เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดตรงนั้น นะครับสองการตั้งด่านตั้งจุดว สี่สิบสามของเราตามพรกสถาน นะ ในบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับจังหวัดปทุมธานีมีผลการจับกุมเป็น ที่หนึ่งของประเทศ ก็ได้มาจากการร่วมมือร่วมใจของพวกเรา ไม่ใช่จะดีใจนะครับว่าจับได้เยอะแต่เราสามารถบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด นะครับตัวเลขมันทำกันไม่ได้ถ้าไม่มีผู้ฝ่าฝืนเราก็ไม่สามารถดำเนินการได้ ในขณะเดียวกันถึงมีผู้ฝ่าฝืนแต่เราไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดมันก็ไม่มีผลการจับกุม ซึ่งตรงนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผบตรรัฐบาลนะครับชื่นชมการทำงานของพวกเรา สามในเรื่องของครอบครัว ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไม่ใช่มีเพียงแค่ประชาชนทั่วไป ครอบครัวเราตำรวจเราก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน หลายครอบครัวของตำรวจนะครับต้องตกงาน นะครับเคยเปิดร้านขายอาหารก็ต้องหยุด เคยทำงานเป็นสาวโรงงานก็ต้องหยุด ขายของในห้างก็หยุดนะครับรายได้ของเราก็เลยชะงักไป ทางจังหวัดเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็มีการนะ พักการชำระหนี้เงินกู้ของสหกรณ์ออมทรัพย์ เราลดดอกเบี้ยให้ตำรวจด้วยนะครับในขณะเดียวกันหลายๆอย่างเราก็จัดสวัสดิการให้ นะครับซึ่งเราได้ดำเนินการมาก่อนที่จะมีนโยบายของตลด้วยซ้ำ นะครับก็จะนำเรียนพวกเราและท่านกตตรจังหวัดและกตตรเมืองปทุมทุกท่านนะครับเพื่อทราบว่าในความเป็นจริงแล้ว ตำรวจและครอบครัวก็ได้รับผลกระทบ จากโควิด สิบเก้า มากเช่นกัน นะครับท่านผบตรของผมเองนะครับท่านทราบถึงจุดนี้ ก็เลยให้มีโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อเอาของนะครับมามอบให้เป็นการตอบแทนแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจ ท่านห่วงใยนะครับ ตำรวจและครอบครัว ท่านขอให้พวกเราตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในหน้าที่ของเรา นะครับในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ในการดูแลประชาชน การให้บริการทั้งบนโรงพักและในสถานที่ต่างๆ การไปดูที่เกิดเหตุ การทำหน้าที่ต่างๆที่ทำให้ประชาชนมีความรู้สึกอุ่นใจในการใช้ชีวิตอย่างปกติสุข ที่ผ่านมาในนามของผู้บังคับการ นะครับและกองบังคับการตำรวจภูธรปทุมธานี ขอบคุณพวกเรานะครับขอบคุณมากนะครับที่พวกเราทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดี จังหวัดปทุมธานีไม่เคยมีเรื่องร้องเรียน นะในการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ ไม่เคยไปเรียกรับเงินใคร เราทำหน้าที่กันอย่างตรงไปตรงมา เราไม่เคยทำให้ผู้บังคับบัญชานะครับต้องมาเดือดร้อนต้องมาชี้แจง หรือทำให้จังหวัดปทุมธานีเสียหายนะครับขอบคุณจากใจจริง ในวันนี้นะครับถุงยังชีพนี้นะครับส่วนหนึ่งคือเงินของท่านผบตร นะที่มอบมา อีกหนึ่งอีกหนึ่งส่วนก็คือเงินของผู้การเอง และก็อีกหลายๆส่วนที่ตั้งตั้งอยู่ตรงนี้ มันมาจากความมีเมตตา ความมีน้ำใจของท่านกตตรจังหวัด นะที่ปรึกษากตตรจังหวัดกตตรนะเมืองปทุมธานีและก็จากท่านผู้กำกับของเราเอง นะครับร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยกลายเป็นถุงยังชีพนะ ไปถึงพวกเราและครอบครัวจริงๆผมอยากจะใช้ว่ามันเป็นโครงการส่องก้นครัว คือไปถึงบ้านพวกเรา นะครับเมื่อได้รับแล้วนะครับ ก็ขอให้ตั้งใจทำงานในหน้าที่ให้ดีที่สุด นะครับแล้วก็ดูแลครอบครัวให้ดีนะครับการให้บริการต่างๆขอให้เป็นไปอย่างปกติอย่างที่เราเคยทำรักษามาตรฐานการทำงานไว้ สุดท้ายนะครับผู้การก็ขอ